เดี๋ยวมันจะออกจากระบบอีกเคยเป็นไง ไม่อยากมีปัญหา ถ้ามันขึ้นสีแดงเดี๋ยวนี้เปิดเพลงฟังไม่ได้แล้วนะไม่ให้เปิด FM ก็โดน เขาทำใหม่หมดแล้วเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดนะไม่ให้เปิดแล้วเพลงอ่ะ เดี๋ยวมันจะเตือนมาให้ไม่ให้เอาเพลงออก ให้ลบวิดีโอนี้ถ้าไม่ลบเนี่ยเห็นไหมเตือนแล้วเห็นไหม ได้ยกเลิกคำขอเวสิทธิ์วิดีโอของคุณเห็นปะ FM เห็นไหม คุณละเมิดเห็นปะเนี่ย
มึงละเมิดลิขสิทธิ์เขาเนาะ
ไม่โดนหมดเพลงอะไรก็ช่าง
เอา ละเมิดเพลงแดนกูเป็นไลฟ์สดกูยังไม่โดนเลยนะ
เพลง อย่าพูดคำหยาบอีก ไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เปิดเพลงแดนไลฟ์สดไม่เห็นเป็นไรเลย
มันลิขแล้วแต่ทางเพลงลิขสิทธิ์ของเขาไง GMM เขาแจ้งมาเนี่ย GMM มีค่า GMM เขาก็ต้องเข้าใจเขาแหละ เขาไม่ให้เปิดเราก็ไม่ต้องเปิด เป็นไม่นั่นเป็นที่ไก่ ไว้พูดต้นไม้พี่น้องนี่ก็รับวันไทย ไม่เป็นไร เขาไม่ให้เปิดเราก็ไม่ต้องเปิดไงคะ แม่ที่ว่าพี่น้องแม่พี่น้อง ถ้าไม่ฟังนะเอาจะเอาไอ้นั่น
เราจะเปิดไฟทำไมวะ
ไม่ใช่เปิดผิดเปิดผิด จะเอาไอ้นี่สายรัดสายชาร์จตัดเรียบร้อยเลยต้องรัดแบบนี้ ถามดีๆเช้าพูดดีๆนะเช้า รับทรัพย์รับทองรับเงินติดเนื้อถือได้ แต่มาพูดคำหยาบใส่กันไม่ดีหรอก รู้แล้วเข้าใจว่า โกรธคนอื่นอย่ามาพานลูกเมียไม่ดีหรอก ไป
เชี่ยหาไป เอาไปเชี่ยหาไป
ได้เวลากินข้าวเช้าเขาเลยน้องนมมาเพราะนิสัยเหมือนแม่เขา นอนหัวค่ำนอนตื่นเช้านอนตื่นเช้า ตื่นเช้านะยามมือรุ่นนี่คอยพี่อย่างที่บอก วิทยาทานนะถ้าว่าพ่อไปพอคนเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาว่าอย่างกับเข้ามาได้ คนเฒ่าผู้แก่คนโบราณเนาะอายุ60-70ขึ้นไปเนี่ย ผู้ชายเลยไม่ยิ่งก็ได้ถ้าเขาพอเขาผู้เฒ่าเนี่ย เขาบอกกับเราคำหนึ่งไปใส่ลูกจะสั่นไปแอดอีหยังอีหนู อีนางหรือสินะ นั่นแหละเขาอวยพรเฮาไอ้เฮาไอ้พอคนซัวคนจากไล่พี่น้องเอาไปดิเอาจากไล่เอาไปนาหีนะ มาพอกับเร ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นั่นแหละคอยไม่อยากจะบอกสิบอกรู้มากคอยก็จินดาอีกเลยแบบนี้นะคอยเสือคนโบราณเนาะเสือเขาว่าผู้ใหญ่คำบอกคน เขาจิสวยตลอดชีวิตถ้าเขามารถชนรถลงทางข้างบาดหน้าบาดหยัก อีหลีตื่นมาตอนเช้ามือรุ่นนี่ย่ายพอคนซวยขาดคนมาเต็มบาทที่บาทถามทางคนที่ว่าระหว่างบาทสัญญาน่ะหรือคนปากหมาหมาปากมันแจ๊อันนี้ไม่พอเขาไปงานนี่คอยก็ซวยอันเนี้ยถึงหัวดาแต่เช้าบอกคำหยาบให้คอยเฮียอีกอย่างเนี่ย ซวยเลยอยู่กับพี่ผัวแม่ยางจะว่าคำเฮียสัตว์ได้พี่น้องเฮียกับสัตว์จะบอลเลิศจะเลิศด่ากันด่าพอรอแม่ได้เบิ้ลจะด่าเฮียแต่สัตว์ อยู่กับสัตว์เซิร์กับสัตว์จะเลิศมองไหนเนาะก็เธอเสริมสิงสูงสิงของอยู่กับสัตว์เนาะ สิงตูอยู่กับสัตว์เธอจะเลิศอยู่เด็ก แปลอาเขาเอิญอย่างปีกับสัตว์เซิร์กับสัตว์เนาะสิเลิศอยู่บ่ ออกลงเป็นสัตว์ตัว อันนี้คือคำแนะนำคือคำเปรียบเทียบพี่น้องอย่าไปเว้า ทางการแพงกัน ให้พิษกันจังใดก็ต้องฮักกัน อย่าว่าด่าเหี้ยสัตว์ด่ายังก็ได้ด่าได้หมด อย่าด่าเมียด่าลูกด่าผัวไปเหี้ยไอ้สัตว์ บอดี ไปเสือก็เสือแต่คอยเสือที่ของจังสี่บ่ลบหลู่เงินทองที่สิหายลมจมมีเก็บในบัญชีกับเบิดมันต้องมีเรื่องให้เราเครียดให้เราหอนต้องไปกดออกอะพี่น้องอีหลี จะเป็นผัวเมียกัน อันคู่ชีวิตน่ะอันนี้ก็ เอาคู่ชีวิตมาเว้าเนาะถ้าเกิดว่าเป็น แต่ว่า ตอนเช้ามื้อรุ่นนี่อีกคนมายืมเงินอีกอย่าง เนี่ยนะที่สวยตลอดชีวิตตอนเช้านี่อย่าไปพอคนสองคนนี่สองประเภทนี่ท่านนี้แหละเห็นหนึ่งกายผ่าน ประเภทแรก เบากับคำบดี ทำเหี้ยอะไรวะ นั่นน่ะ เฮ้ยถ้าทำอะไรว่าเขาตกปลาอยู่เฮ้ยได้ปลากี่ตัววะไอสัตว์ ดีวะพี่น้องเอ้าบรรดาเล่าแล้วน่ะ แค่นี้ว่ามือนี้กูจะได้เงินล้านเงินแสนจักหน่อย หมดแล้ว เงินแสนกูลอยตัวไปแล้วเงินหมื่นกูไปแล้วเงินล้านกูลอยตัวไปแล้วเพราะคำเหี้ยอย่างมึงอ่ะนะ กูก็เลยเหี้ยตามมึงแล้วอีกอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันอย่าด่าคำว่าชิบหายอย่าว่าเขาชิบหายชิบหายตามปากว่าดีพี่น้องเนี่ยจื้อไว้ ไปหาแต่ว่าคอยตื่นมาเนี่ยคอยจะอยากของ
แล้วก็ได้พอพี่น้องรถคันนี้พอที่แซงไปแซง
ผู้เฒ่า ด่าแม่ปลดไปใหญ่
กักไป
ทะเบียนยังเบาค่อยเขาฟักพอง
829801
จ้า อันยัง
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
รถพ่วงเนี่ย
่
แซงไหมแซง
ไปเสือก็เสือว่าเสือก็ตัดใจแล้วพี่น้องอีหลี พยายามไปหาผู้เฒ่าผู้แก่เขานั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยเราทักเขาก็ได้แต่ไทยดีเขาทักเขาเขาจะเป็นชีวิตกับชีวิตกับคนชีวิต พี่บอกพี่บอกข้างหน้า
สร้างแม่งแล้ว
เขาจะบอกเลยว่า
เห็นเลย
สร้างก็ได้จะเสียให้มันห่อ100
เรียบร้อยครับยินออกง่ายๆครับ
หรือว่ามูลนิธิก็บ่รู้ดอก โอ้ให้เขาเบิ้งแน่หมุนกล่องแน่
เรียบร้อยครับพี่น้อง
บ่ เบาแม่ เว้าแม่
ถ่ายร้านเรื่องความผ่าน
อียังอีก อียังอีก อีกคำหนึ่ง
ได้
เออ อีหลี ไม่คอยสิบอกว่าโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วเอาขึ้นมาอยู่อ๋อรถหมูฟ้ามเตย
หมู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 
โอ้ยเตยแล้วไม่มีดูมันนะ ไม่ใช่เราจอดทันไหมเนี่ยไล่มันเข้าป่ากลัวรถชนว่ะโอ้รถหมูฟ้ามนั่นน่ะหมูจะตายไหมนะ
ไม่ตายหรอก
เอาเมื่อกี้ออกสองตัวนะ
มันรอออกมาได้มันจะเป็นไรล่ะ
อุ้ยอยากเล่นกับมันนะไอ้ลาไปดูอู้ยเตยมีเตยรีบเปล่าวะไม่รีบกลับไปจอดดูหมูสองตัวนี่สงสารมันว่ะ มันหาของกินนั่นนะบนถนนนะรถมาไวรถชนนะเมื่อกี้แอบไม่ได้คิดว่าเป็นหมูนะมันคิดเป็นงัว
มาไม่ไหวหรอกมันมีรถตำรวจขวางไว้อยู่นะ
นะคิดว่าเป็นงัว
รถ
คิดว่าเป็นงัวนะเมื่อกี้คิดว่าอะไรอ่ะ หมูเหรอ
ว่านึกว่ารถนี่ รถตู้ธรรมดาความ
รถหมูรถหมูความ
แต่ก็ได้ยินเสียงหมู
สงสารหมูว่ะ นั่นแหละไม่ยอมนอน เป็นยังไงสมหน้ามันนั่นแหละเป็นกรรมที่ดีได้พี่น้อง บ่ซอยแม่มันดอกเป็นอย่างยังผูอ่ะที่ว่าก็เห็นแก่โตหรือว่า ตัวจะตีว่าใดแหละ คนที่ว่าแรงงานสัตว์นี่เอาเขาไปเสือดเนาะนั่นแหละเป็นกรรมเขาคาเอาละดีแล้วนาเมมันตายน้ำหมูนะ คนแรงงานสัตว์นี่แรงงานงัวแรงงานควายนี่แรงงานกล้วยนี่อีหลีพี่น้องซัว บาปกรรมสิตายเป็นเปรตอีหลีจะคอยว่าดับสุดไปเห็นน้ำเมื่อกี้นะคอยอยากถ่ายเป็นโคกระบือ คอยวิทหมูนั่นน่ะดีแล้วหมูสองโตน่ะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าถ้าเป็น ตัวเมียนะ
อย่าออกมาอย่าออกมา
ก็เป็นนางฟ้าล่ะไปเกิดเทวดาเป็นนางฟ้าล่ะ
ออกมามันก็ตายเอาเสือ
เพราะว่ามันปลอดภัยมันโศกดีหมูถูกหมูตัวเอิญน่ะมันตายเบิดบ่เราไปรู้พี่น้องคอยว่าตายเพราะว่ามันฟำอยู่ข้างล่างหมูว่ามีสักโตมีแค่สองโตเองก็อยากได้ว่าสองโตนะ
พวกกับผ้ากันผืน
อยากได้วะอุ้ยเจอถ้าเรากลับมาทันว่าจะเอาไปเลี้ยงว่ะ
โอ้ยไม่ได้ยังเขานับเจ็บเอาจนหมดเลย
สองตัวเมื่อกี้เนี่ย
นั่นแหละ
พี่ว่าจะให้เตยจอดเก็บอยู่นะเอาขึ้นเอาขึ้นยังไงว่าขึ้นไม่ได้เลยจะเล่นกับมันเอาอาหารเอาอะไรมันกินมันมีนี่อยู่มีขนมนมเนยขนมปังหาอะไรกินถนนมันสงสารมัน
ก็
เอาน้ำให้มันกินก็ได้เตยเมื่อกี้เนี่ยน้ำกับขนม
อยาก ติด
ที่เราไว้เตยจอดว่าเอาขนมกับน้ำมันกิน เราไม่ได้รักของเขาหรอกแต่สงสารมัน
อยากติดคุกว่าหาจับหยอกซับ
เราไม่ได้เอาเขาเราเอาอาหารนั้นมันกินความหมายค่ะนะ แต่ว่าเข้าใจว่าเด็กเช้าเอ้ย เอาไอ้นี่ให้มันกินนะ แต่แบบไอ้นี่ เอาอะไรให้มันกินนั่นลืมแล้ว ขนมก็มีขนมปังนี่ไงมันกินได้เหมือนกันป้อนมัน แล้วก็ถือว่าเราช่วยชีวิตมันแล้วได้บุญนะ เราตายไปแล้วได้เกิดเป็นนางฟ้าตามสวรรค์เทวดาร่ำรวยเกิดมาชาตินี้ไม่จนชาตินี้เอาอีหลีนะพี่น้องวันนี้ว่าเราคนไทยนะ ไม่เสื้อแบบเนี้ยเราค่อยขึ้นจังเสียเราค่อยขึ้นได้เป็นเจ้า เกิดมาต้องเป็นการกินเจพี่น้อง นางฟ้านางสวรรค์นี่ไปกับคุณเพชรไม่เจอ เออน่าจะให้กี้น่าจะให้เองจอดว่ะไม่ได้เสียเวลามากหรอกเอาเนี่ยขนมปังที่ซื้อมาแล้วให้มันกินสักคนละอันสองอันแล้วเอาน้ำป้อนมัน มันเชื่องนะไม่ได้ไปไหนเห็นบ้านน่ารักด้วย เราไม่ได้เอาของเขา เราไม่ได้อะไรกับมันเราแค่เอาของให้มันกิน สงสารมันแล้วก็ไล่เข้าข้างทางซะรถจะชนเมื่อกี้ถ้าเรามาเร็วๆก็ชนเหมือนกันชนหมูนะ ไอ้บางคนมันชั่ว
กี้เบรกไม่ค่อยอยู่
บางคนชั่วมันมีนะเตยมันไม่สนใจนะมันชนหมูแทนที่เอามันชนมันรอดชีวิตรถฟ้ามาแล้วกลัวมันจะไปได้นี่อีกไง
เดินแม่งรถคว่ำแล้วเสร็จแม่งยังเดินกลางถนนอยู่ได้รถจะชนตายหายไม่รู้เรื่องเว้ย
กลัวมันจะชน ใคร ไม่ถึงใคร
ของรถ
ไหนอะ ไม่เห็น
เห็นมันเดิน
แล้วหมูไปไหนหมดวะ
หมูอยู่นี่นั่นเลย
โอ้จะเอามันขึ้นยังไงแม้ว่ามันตายแล้วเลยตายนะหมูอะตายมันภาพอย่างนั้นมีนะรถแขนไฟแขนงอออกข่าวทีวีอะ ติดมัน
ควายก็ว่าคว่ำว่ะ
ตาย ตาย
วัวทับคอกันตาย
ไอหมูเนี่ยว่าตายเหมือนกันว่ะ
หมูไม่ตายมันเดินได้
มันก็เจ็บเหมือนกันแหละ
มันเจ็บอยู่ก็จริงแต่มันก็ยังเดินได้มันยังมีช่องว่างแต่
สงสาร
วัวควายมันไม่มีช่อง
มันจะออกทางช่องว่างอย่างไหนเป็นลูกบล็อกอีกอะ
คือหมูอ่ะเขาไม่ได้เอาอัดแน่นกันนะ
แต่เมื่อกี้
เข้าใจความหมายปะ
แล้วเมื่อกี้เราทางไหนวะน่ารักเลย
ประตูเปิดข้างหลัง
ไอ้ล่าเมื่อกี้ล่าเห็นอะไรบอกลูกอยู่บนถนนสองตัวแม่มันจะแม่นึกว่างูแม่นึกว่างัวจะบอกพ่ออย่างว่างัวใครมาทิ้งไว้ตรงนี้จะด่าคนเลี้ยงงัวอย่างไหนได้รถหมูคว่ำ พ่อคิดว่าอะไรนะน้องล่าพ่อคิดว่ารถอะไรนะ
รถตู้ธรรมดา
ไม่ได้รถหมู
รถอยู่แค่ได้ยินเสียงหมูเนาะ
น่าสงสาร เมื่อกี้ก็น่าจอดดูเขาสักหน่อยนะเราก็ใจดำว่ะ
เออ
เออไม่ใจดำจังวะ กลับไปยอดถอนทันไหมเนี่ยยูเทิร์นสงสารเขาวะสงสารไม่ได้สงสารคนนะสงสารหมู น่ารักด้วยอ่ะ ไอจะเป็นหมูสองตัวเมื่อกี้นั่นแหละเอานี่ให้มันกิน นั่นนาฝ่าจะกู้ชีวิตได้นานๆนะเกิด มารถเอ็กเอลรถลง อันนี้ว่าวิชานาที่รถไฟล็อกมาก่อนสองเทือ เป็น2-3 ชั่วโมงพอจ้าจากใดมาแล้วเยี่ยมมูนก็ได้รถลากก็ได้เฮ้ยแต่โยเทิร์นกลับไปไม่ทันมั้งเนี่ยไม่เสียน้ำมันเท่าไหร่ไม่ใช่น้ำมันเรามาในหนองเนื้อหมูแม่ มันบอกแล้วมันก็ไปให้เติมเออวันนั้นกลับไปดูหมูสองตัวเมื่อกี้ว่ะเอาไอ้นี่ให้มันกินมัน เราให้มันกินเราก็ได้บุญนะเว้ยทำบุญกับหมูดีกว่า
อ่า
เอา ด่าเลย
ว่าแหกตาบางคนรถเขาแล้วบอกมากูแง่
สงสารมันมาเตยหมูเมื่อกี้
นิ่มใจเย็นนิ่มใจเย็นใจเย็นนิ่ม
อ๋อตอนแรกเลยแต่ว่ารถไอ้ท่านวิ่งงานเหมือนเรานะเรา
เออหรือว่ารถวิ่งงานเหมือนเรา
แม่ก็ไม่ได้แบบที่มันคล้ายๆเตยเหมือนกัน แต่ว่าพอดีเห็น แบบเห็นหมูสองตัวแต่แบบไม่ได้คิดเป็นหมูแล้วคิดเป็นงัวเพราะแถวเนี้ยเขามั่วเขาจะเอาหมูออกมาละ5 ดอลนี่ไงอยู่เอาออกก็เลยเต็มท้องมันเนี่ยล้างดิ ล้างเลือดให้หน่อย เพราะทำไง
ล้างแล้ว
เนี่ย
ล้างยิ่งหลายรอบมันเป็นข่าวด่า
นี่ทำไมอยากรู้ปะ ยุงอยู่ข้างรถข้างนอกจอมรถคอยว่าไปทางในหรือข้างนอกวายข้างในก็กินเสียเลือดเป็นกิโลแล้วจากบริจาคเป็นกิโลแล้วล่ะว่าที่นี่เป็นอย่างพี่น้องอยากบอก
แล้ว เขาก็มีแล้ว
ไอ้หมูมันกินมันหาอะไรกินไม่รู้นะ ทำไมไม่มีใครเอาข้าวเอาอะไรให้มันกินคนไม่สนใจหมูสองตัวนั้นเลยเนาะ
ทำดีแล้วจ้า ฉัน เขาไม่เข้าใจ
ไม่หมายถึงว่าคนที่ขี่รถผ่านไปยืนที่ว่าไปชุมไอ้นั่นนะชุมชนเมื่อกี้ที่เขายืนดูรถทำไมเขาไม่ยืนดูหมูบ้างวะน่าจะไอ้เตยก็ไม่ไอ้เตยก็ใจดำว่ะน่าจะจอดเอาไอ้นี่หมูมันเอาอะไรให้หมูกินสักหน่อย เออวานกลับไปทันบ่
หมูมันกินผักนะแม่ ได้กินอาหารอะไรอิ่มอ่ะ
ไอ้นี่ก็กินพวกนี้ไอ้ขนมปังน้ำปังมันก็กินเราก็ให้มันกินสักหน่อยสงสารมันว่ะเอาเรามีแค่นี้ก็ต้องกินแค่นี้นะลูกเอ้ยมีน้อยได้ลูกหมูมันกินจุกินเก่งใช่แต่ว่าเรามีแค่นี้ขนมปังมีหลายอันอยู่เมื่อกี้กะให้กินขนมปังเลยเอาผักบ่มีเนาะข่อยมากินผักคือว่าล่ะแต่ว่าผักเบิดคือว่าล่ะก็จะเอาอันนี้ให้มันกินซะก่อน ยังไม่ได้ เอา หมูเอาอีหยังให้กินเนาะเป่าพิษ หมูเอาขนมปังแล้วมันกินคือกันค่อยเคยเห็นที่เขาเลี้ยงไว้นะออกข่าวใน TikTok ออกข่าวทีวีพี่น้อง มันกินหมูอันนั้นเด้เขาไม่ได้ให้มันกินผักเด้ให้มันกินขนม กินผลไม้เอาอีหลีเด้ เขายังว่ามันน่าหักเด้มันไม่ได้กินหยวกกินล่ำคือแต่กี้นะพี่น้อง เออในมันในกล้วยหาเด้เขาเอิญหยวกนอกคนภาษาภาคใต้อีสานนะ อีสานเขาเอิญอย่างว่าบ้านเฮาในกล้วยเห็นไหมเดี๋ยวมันเฮ็ดกับข้าวกินเขาเอิญอย่าง
เม็ดกล้วย
เออนั่นล่ะ ภาคอีสานเขาสิเอิญเยอะกล้วยแล้วกินมาใช้หมูกิน หัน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 
อ๋อใส่ในต้นน่ะนะเอิ้นว่าหยวก
เออ นั่นล่ะก็รู้ว่ารู้
กูก็นึกว่าเม็ดกล้วยน่ะคือในมันเนาะ
ก็รู้แล้วเอิญว่าเป็น
เม็ดแกนน่ะนะ
อ๋อถ้าเป็นเนาะนั่นล่ะเขาเอาไว้ให้นั้นเด้พี่น้อง
เอิ้นหยวกกล้วยกันอยู่ในแกนกลางของต้นกล้วยน่ะเอิ้นว่าหยวก
เอออันนั้นล่ะเขาเอาไปให้หมูมันกินแต่กี้น่ะคนจนนะคือว่าเราสมัยโบราณว่ามีอยากกินกันเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิหั่นหั่นหั่นผสมให้กับหมูให้หมูกิน
เราไป 127 กิโล
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างยาคูบอกเขาก็สิให้หมูกินผักกินอีหยังต่ออีหยังหัวอาหารแล้ว อะไรคอยมีขนมเขาก็จะกระจายมันกินนะโอ้ตายแล้วคอยใจดำก็คอยสวยใจได้พี่น้องคอยบาปเลยนั่นนี่ ตกนรกอีกแหละ สวยได้ว่ะหอดผัวหอดเมียได้ว่ะ งานตกทักทายลูกหลานเด้อขอผ่านหน่อย มีเห็นอย่างอุ้ยน่ารัก หมาจรจัด โอ้จริงๆนะอยากกลับไปว่ะเมื่อกี้เรานี่เราก็มาไกลแล้วนะ โอ้ไม่ได้คิดกันเนาะว่าไปดูหมูเนาะไม่ดูหรอกคนนะคิดว่านั่นแหละเขาแช่งเอา เชื่ออย่างทีเนี้ยแต่กรรมเวรนั่นแหละคนนั้นคนเวรกรรมไปแล้วแหละ
มึงพูดดีเหรอโอเคนะมึง
ไม่เอา อย่ามองไป ทั้งคืนนะคุยเรื่องทำอะไรกัน
กลางคืนไม่ได้รับไม่นอน
นะ ถามไม่เป็นไร
เป็นไร
ไม่เป็นไร
เป็นไร
อ้วนอย่างกับหมูไอ้อ้วนไอ้อ้วนน้อย
เออ เป็นไร
อ้วนจริงๆนะเตย
ฮะเป็นไรทั้งคืนเลยนะมึงเนี่ย
ไอ้นอน
ฮะ
เดทเล่าพอแล้วยัง
อย่านะ
โดนตัวเล็กตัวใหญ่
อย่านะ เด็ด โอ้ไป
ตัวเล็กตัวใหญ่เลย
ไอ้นี่
บอกแล้วยายดูดเยอะมานะ
อย่าดูไรนะจับดอเนี่ย จับดอเนี่ย
ไปต่อกัน โอ้ยโอ้ยชอบ
จับดอ มึงใครก็มาคนไหนครับ โอ้ โอ้ย นอนทันแหละ ไหนว่าปั๊มเลยวะ ปั๊มปตทไหนวะ
ก็รู้ดอก เดี๋ยวที่เห็นที่อย่างมัน
เติมน้ำมันรถวะ วิ่งอ่ะ
เอา เบิร์ดอีกแล้วบอก เอา ทำไมลูกนอนนั่นแหละพี่ล่ามันนอนอยู่อะน้องนอนตรงนี้เลย นอนกับพ่อพี่นอนลูกอะไรเอาออกนะ นอนกับวันไม่ออกร้อน เอาน้องนอนนะลูกพี่ล่ามันนอนอยู่ลูกไปไม่ได้ป้าบอกเลย ป้า มันจะนอนพี่ล่า โอ้ เตะนะลูก เดี๋ยวไปทำสายพ่อพังอีกนะ กี่อันกี่อันพังหมด เย้ จริงเลยรวย ได้แล้วค่าทางกูเก็บก่อน อันนี้กองเฮงๆรวยๆอันนี้เงินกองกลาง อ่ะน้องถือไว้ลูกตัง แบ่งคนละ20 บาทได้ลูก3 คน60 บาทพอดีนะ คนละ9 บาทได้ลูก แล้วนี้ให้พ่อมึงไปหยอดน้ำกินเหรียญ หาแป้งก่อนหน้ามัน หน้ามันจะทอดไข่ได้อยู่แล้วเอาใจเดี๋ยวก็ต้องถ่ายนะหน้ามัน โอ้ยไม่อยากให้ถึงเวลาวันไม่ขึ้นเขียงเลย สัญญกรรมเห็นข้างเลย
เอา
ทำไมอ่ะ เอาอีกแล้วอาถรรพ์เลยสองศพแล้ว จอดดูปะ จอดดูไปเร็วๆๆมัน
หลับในเหรอ นี่ไง
เมื่อกี้ไม่ได้ดูจอดนะจ๊ะอย่าทับจ้ะอย่าทับรอยนะเดี๋ยวเราโดนต่ออย่าทับอย่าอีกชิ้นแดงอย่าทับนะอย่าทับนะอย่าทับนะเดินไปอีกหน่อยไม่ลองกูลองเหยียบพอตรงนี้ตรงนี้แหละ
โอ้ โอ้หลับในว่าแล้ว
เอาโคโดยสารลง ไหนไม่รู้อยู่ไหนจอดลงไปเลยแอบทาแป้งกันเดี๋ยวไปตามไป
เดี๋ยว หลับในครับ
กูทำนั่นก็TikTok กูมีในเฟซ ไปเลยลงไปเลย ไปดูเขาหน่อย มาทำงานเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ใจเย็นไม่นาน
นี่แหละชีวิตหลังพวงมาลัยซอยเหลือเขาพี่น้องไปดิ ทำไมอ่ะยังไง
หลับใน นะหลับใน ไปละ โทรตามผู้หญิงละเบื่อ
พอตามเฮียมูลยัง
ฮะ ไม่ต้องโทร
ไม่เทียบตามเฮียมูลยัง
ไปละ
ไอ้ไหนคนขับอ่ะ
เนี่ยพ่อกับลูกมาด้วยกันไม่โทรเรียกประกันมาไง
ไม่เป็นอะไรหรอกคนอีกคนอ่ะ
ลงงี้ไม่เป็นไร
เหรอ
ก็มาเนี่ย มานี่เสร็จเลยนะเนี่ย
มาใหม่พูด
มานี่เสร็จเลยเนี่ย ร่องมันลึก แกเพิ่งผ่านมารถเคาะรถหมูมา เพิ่งผ่านมาเสร็จก็มาหลงแกบอกว่าจะมาเนี้ยจอดนอนตรงนี้เลยแกบอก เรียบร้อย
เออเล่าฟังอยู่
แกบอกว่าเห็นมันมืดๆก็เลยว่าจะไม่นอนอยู่แถวนี้
อ่า ไม่บอกว่าแต่แถวนี้รถลงบ่อย นะ
ไม่บอกแล้ว
เปิดได้แล้วนะที่เราทำไว้
ทำอะไร
นั่นหนาหมุนไม่ให้ดูหมุน
ไม่ลูกชายขับเนอะ
เดี๋ยวนะซื้อให้ตัวเองเลยมันวาเลนไทน์ผัวไม่ได้ให้อ้าว ได้ยังอ่ะตกลงอ่ะเตย
นั่นแหละ
มันเมื่อกี้ TikTok ไหมวะนะ TikTok ไหนมันไปเอฟมันทำใหม่ของไอ้เฟซของเตยไม่มีตั้งหาแล้วก็ไม่เจอ ได้แล้ว เนี่ย แมนเนี่ย ไม่งอมึงหรอก <laughs> กูมี TikTok แล้วทำใหม่ทุกคนมีหมดมีเองคนเดียวนะไม่มี มันมัวว่ะเตย ไม่น่าเปิดเน็ตเลยว่ะจะเปิดแฟลชได้ด้วยเลย
V7 2000ครับ ใช่ครับจำกัดภาษีผมด้วยนะพี่ ใช่ครับ
เนี่ย ไม่น่าเปิดไฟเลย
มึงเปิดทำไมอ่ะเปิดไฟทำไม
มีแค่นั้นเลย จะลองไปดูอยู่ไอ้เลขมา
เนี่ยเห็นไหมมึงเปิดไฟมันก็สว่างแล้วมึงดู กล้องเขา
เอากลับให้หน่อยกลับหน้าจอเลยอ๋อจับหน้าจอกลับ กูไม่งอมึงดอกโถกูไป TikTok เล่นแล้วก็ถึงทำเมื่อวานนี้เอง ของเตยอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยจะทำอย่างเงี้ยจะทำให้ดูเนี่ยสมมติว่าแบบเปิดทำให้เนี่ยนะเดี๋ยวทำให้ดู แชร์ใน TikTok ไปลงในเฟซใช่ป่ะแต่แล้วมันก็ขึ้นเลย เปิดไว้เลย ไปไหนเฮ้ยไปไหน กลัวนะเมื่อกี้เนาะ
มึงพลาดเลยพลาดเลย
แต่อันเนี้ยแบบไม่น่าไอ้นี่เลยอันเนี้ยแบบไม่น่าดู น่าดูไม่น่าลงไปดูน่าลงไปดูหมูมากกว่า ก็มี
แกก็บอกแกเพิ่งผ่านรถหมูมา
เดี๋ยวก็มีอีกโอ้นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวละ ดีแล้วให้เองลงไปดู